สวัสดีค่ะน้องอนามนะคะเซียวโรสโกค่ะวันนี้นะคะเราจะบอกว่าน้องตื่นเต้นม,กมากที่จะมาบอกทุกคนว่าตอนนี้เรากําลังจะเกิดอะไรขึ้นในแบรนด์โรสโกไม่ว่าทุกคนที่กําลังดูคลิปนี้อยู่จะเป็นตัวแทนโรสโกหรือว่ากําลังจะเข้ามาเป็นตัวแทนโรสโกเน้อขอบอกว่านี่คือโอกาสที่สําคัญที่สุดในชีวิตของคนทุกคนที่คิดอยากจะมีอาชีพออนไลน์เลยก็ว่าได้แบรนด์โรสโกนะคะมีวิสัยทัศน์และวิชั่นที่ไม่เคยคิดที่จะเหมือนใครและแตกต่างเสมอทุกคนนะ่าจะเคยได้ยินว่าสินค้าของแบรนด์โรสโกเป็นสิน ที่ต้อง be the best นะคะแล้วก็ผลิตที่ต่างประเทศทั้งหมดไม่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่เราจะคิดเสมอว่าประเทศอะไรคือดีที่สุดสําหรับสินค้านั้นๆนะคะและสําหรับตอนนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะก็คือโปรเจกต์าคานะคอลลาเจนเอ็กซ์เทนของเราที่กําลังจะเกิดบิ๊กมูฟครั้งยิ่งใหญ่ในปี2021นะคะการที่วันนี้เรากําลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของสินค้าของเรานะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะที่เราวางรากฐานปูพื้นฐานของสินค้าตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจมากมากเพรา ว่าเรารู้เลยว่าสินค้าเป็นเสาเข็มของธุรกิจทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยการที่เราตั้งใจบินไปต่างประเทศบินไปพัฒนาสูตรถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะกับแลบที่ดีที่สุดนะคะก็คือฟูจิแคปซูลนั่นเองซึ่งเป็นแลบที่ผลิตให้กับบริษัทยาม,มามากมายกว่า80ปีแล้วและในขณะเดียวกันนะคะเมื่อเราได้พัฒนาสูตรสกะเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้เปิดวางขายออกมา ผลตอบรับที่ผ่านมานะคะบอกได้เลยว่าฟังมากๆเพียงแค่6เดือนที่เปิดตัวสินค้ามาโดยที่ไม่มีพรีเซนเ,เตอร์ยังไม่ได้มีการตลาดอะไรที่แบบว่า ยิ่งใหญ่มากมายนะคะแต่ว่าสินค้าของเรากลับโซเ์อัพโซเอตลอดเวลาทุกอตและยอดขายปลีกของตัวแทนโดสโกทั้งประเทศตอนนี้พุ่งทะยานเข้าไปสู่เกือบจะ500ล้านบาทแล้วนะคะทุกคนบิ๊ Move กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็คือการที่วันนี้สานาคอล์เจนเอ็กซ์เพนของเรากำลังจะเกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นในการที่ได้จับมือกับพรีเซนเตอร์ชื่อดังและเป็นเบอร์หนึ่ง ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ <Wow. S 1> จริงๆน้งารู้สึกว่าประเทศไทยไม่น่าพอเพราะเขาคนนี้นะคะเป็นระดับ global ไปเรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้ เรากำลังจะเปิดต okay. ัวพรีเซนเตอร์ของเรานะคะในต้นปี2021ตอนนี้ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะถามว่าเข้ามาร่วมกับโปรเจก t นี้เข้ามาเป็นตัวแทนตอนนี้ทันหรือเปล่านะคะน้องบอกเลยว่ามาเร็วมาเช้าไม่สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดว่าตอนนี้ทุกคนที่กำลังจะคว้าโปรเจก t นี้ไว้กำลังจะเข้ามาลุยกับสินค้าตัวนี้มีของพอหรือเปล่าเพราะแน่นอนนะคะในวันที่เราจับมือกับพรีเซนเตอร์ของเราในวันที่เราปล่อย ถ้าปล่อยเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราแกรนด์โอเปรนิ่งพรีเซนเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าดีมาร์ของสินค้าจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมแต่ว่าสินค้าของเรานะคะจะอยู่ในจํานวนที่จํากัดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เปิดมาเพื่อสร้างกระแสแต่เราคือแบรนด์ที่เปิดมาและปูรากฐานมาเพื่อความมั่นคงตั้งแต่แรกตอกเสาเข็มมาอย่างตั้งใจนะคะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับแบรนด์ของเรานะคะเพื่อความมั่นคงของตัวแทนทุกคนที่ฝากชีวิตกับแบรนด์โรสโกนะคะในยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วไม่มีอีกแล้วแบรนด์กระแสหรือว่าาสินค้ ที่เจ้าของแบรนด์ไม่ได้มาใส่ใจเพราะมาบอกเลยว่าแบรนด์โลโซเป็นแบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์นะคะตั้งใจมากมากในการผลิตสินค้าทุกตัวนะคะจนไปถึงตัวนี้นะคะสักนะ,ะขนาดไม่มีพรีเซนเตอร์ยังปังขนาดนี้และพอในวันที่เราได้จับมือกับตัวแม่เปิดตัวออกมาจะอลังการขนาดไหนนะคะโอกาสไม่เคยเคาะประตูหาเราสองครั้งใครก็ตามนะคะที่กําลังดูคลิปนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากที่จะ ขายของออนไลน์อย่าที่จะมองหาว่าอะไรที่จะทําให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอะไรที่จะเป็นเครื่องมือที่จะทําให้เราได้ใช้ในการที่เราจะพัฒนาตัวเองและเก่งขึ้นขอให้แบรดล็อกสโคนะคะเป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดในตอนนี้สําหรับทุกคนใครก็ตามที่สนใจนะคะอย่าลืมทักไปหาคนที่โพสตคลิปนี้หรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและเราไปเจอกันกับโปรเจกต์ใหม่ที่จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะที่ผ่านมาของแบรดล็อกสโคใครก็ตามที่เคยได้ยินชื่อเสียงของแบรด d ็อกสโคที่ผ่านมาเนาะขอบอกเลยนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริมต้น 那，再见啦！哈，双数双一。